แป๊บนึงนะทำไงดีวะ แป๊บนึงนะกำลังนึก อ่ะหน้าจออนุชาที่เห็นเป็นอะไรคะ เห็นเป็นรูปอะไรคะ
สายรุ้งครับอาจารย์
สายรุ้งแล้วจากสายรุ้งที่เห็นเนี่ยหนูดูออกไหมคะว่า ตรงไหนเป็นแถบบนแถบล่าง ดูออกไหมตรงไหนแถบบนแถบล่าง สีอะไรเป็นแถบที่อยู่ด้านบนสีอะไรเป็นแถบที่อยู่ด้านล่าง
สีแดงอยู่ด้านบนปะครับอาจารย์
แถบสีแดงอยู่ด้านบนนะคะและแถบสีแดงที่มันอยู่ด้านบนเนี่ย ให้ทายความยาวคลื่นยาวหรือความยาวคลื่นสั้น สีแดงอยู่ข้างบน ความยาวคลื่นยาวอยู่หรือความยาวคลื่นสั้นอยู่ข้างบน อยู่นอกสุดอยู่ไกลสุด นึกถึงถ้ามันเป็นกลมๆสีแดงจะอยู่นอกสุดถูกป่ะ
คลื่นยาวครับ ครับ
ฉะนั้นมันก็มีความยาวคลื่น ยาวหรือสั้น
มากกว่าครับ
ยาวหรือสั้น
ยาวครับ
ยาวนะคะส่วนแถบล่างสุดหนูเห็นเป็นสีอะไรคะ
สีม่วงครับ
ม่วงแถบสีรุ้งเนาะม่วงครามเงินเขียวเหลืองแสดแดงสีม่วงก็จะมีความยาวคลื่นสั้นหรือยาว
สั้นครับ
ความยาวคลื่นสั้นนะคะในความยาวคลื่นสั้นนี้ความถี่จะมากหรือความถี่จะน้อยคะ ก้าวขาสั้นๆถี่มากหรือถี่น้อยก้าวขาสั้นๆ
ถี่มากครับ
มีความถี่มากเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีความถี่มากก้าวยิกเลย มันก็จะมีค่าพลังงานมากหรือน้อยคะ สับยิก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 พลังงานมากหรือน้อย
มากครับ
พลังงานมากโอเคดีมากอ่ะเพราะนั้นเราก็จะมาสรุปกันนะคะ นี่ตารางนี้ให้จดตารางนี้นะคะลงไปในสมุด แม่ครูจะก๊อปไปวางในไลน์นะคะให้พวกเราได้จดกัน